ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ วันนี้ผมมีเมนูอาหารเมืองอาหารเหนืออาหารเมืองเมื่อมแล้วครับ พอดีไปตลาดมาเจอมันงามเกินครับ ผักฮี้หรือผักเหือกนะครับบ้านผมฮ้องผักเหือกบางทีก็ฮ้องผักฮี้ครับ แกงใส่กระดูกหมูนะครับ ของกินเมืองเมืองบ้านเราครับครับนี่ครับ ลาแกงคือเน้นกระดูกหมูอ่อนนะครับกระดูกซี่โครงกระดูกอ่อนนี่ครับ ครับนี่ผมซื้อมาหนึ่งกิโลร้อยสามสิบบาทนะครับ แต่ไม่ได้แต่ไม่ได้ใส่หมดนะครับใส่นิดใส่นิดหน่อยครับ ที่เหลือก็เอาไปย่างไปอบอะไรได้ครับนี่ครับ เครื่องปรุงก็มีไม่เยอะมีเนี่ยนะครับ พริกแห้งกระเทียมหอมแดงตะไคร้นะครับกะปิครับก็ผงปรุงรสตามใจครับน้ำปลานะครับ ครับ เดี๋ยวก็เอาทุกอย่างนี้ไปตำรวมกันตำจนละเอียดนะครับ แล้วก็เอาไปผัดกับหมู พอมันหมูมันสุกมันนั่นนี่ดีก็เอาผักใส่ ก็เป็นอันเสร็จพิธีครับ อร่อยครับ ปีหนึ่งมันออกแค่ครั้งเดียวครับ ผักเหี่ยผักฮี่นะครับ ครับผมเดี๋ยวก็ เอาเครื่องไปตำได้เลยครับไปโขลกให้ละเอียดนะครับ ครับก็มาถึงขั้นตอนการทำตำนะครับ เอาทุกอย่างเนี่ยครับมาตำจนละเอียดเลยนะครับ ใช้เวลานิดหน่อยครับ พริกตะไคร้กะปินะครับ ตำจนละเอียดเลยนะครับเดี๋ยวผมตำให้ดูครับ ครับนี่ครับตำไปเรื่อยๆนะครับ อาหารเหนือมันขาดไม่ได้คือกะปินะครับกะปิต้องมีตลอดนะครับแกง ตำไปเรื่อยๆนะครับใกล้ละเอียดแล้วครับ เดี๋ยวก็เอา บางที่เขาก็ไม่เอาไปผัดนะแต่ผมจะไปผัดผัดใส่น้ำมันนิดนึง เวลาเราไปต้มในน้ำแกงมันจะได้ มันดูสวยงามครับแล้วก็อร่อยด้วย หอมนิดๆครับ ตามไปเรื่อยๆนะครับ ครับทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการทำนะครับนี่ครับตั้งหม้อแล้วก็ เอาพริกพริกแกงที่เราตำแค่ไปผัด ผัดให้หอมนิดนึง บางที่เขาก็ไม่ผัดบางที่เขาก็ ครัวแต่ละบ้านมันกินไม่เหมือนกันนะครับเนาะแล้วแต่ชอบแต่ผม อุ้ยกล้องด้วย แต่ผมผมจะ เอ่อผัดหน่อย เดี๋ยวน้ำซุปมันจะได้หอมครับแล้วก็หน้าตามันจะได้น่าชิมครับ ครับ ผัด ไฟเบาๆนะครับ ผัดแป๊บนึง หอมเลยครับเนี่ยพริกเครื่องแกงครับ แล้วก็จะใส่ กระดูกหมูอ่อน ลงไปผัดตามเลย ผัดไฟอ่อนๆไปก่อนครับ กระดูกซี่โครงอ่อนตรงนี้ครับอร่อย แต่ว่าต้องใช้เวลาตุ๋นหน่อยนะครับ ตุ๋นสักยี่สิบนาที ให้หมูมันเปื่อยแล้วก็ น้ำซุปมันจะได้ออกครับ ครับเดี๋ยวผมขอตัวผัดไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ตอนจะใส่น้ำผมจะให้ดูอีกทีนะครับ ครับนะครับผัดจนหอมแล้วครับ ก็จะเกือบสุกแล้วครับทีนี้ก็ถึงเวลาเติมน้ำนะครับ เติมน้ำเปล่าลงไป ก็มาถึงขั้นตอนการตุ๋นนะครับ ต้องตุ๋นให้มัน อร่อยไม่อร่อยก็อยู่กับการตุ๋นนี่นะครับพิถีพิถันหน่อยก็ตุ๋นจนน้ำซุปมันออกครับ จนหมูมันเปื่อยครับ ต้องใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับยี่สิบนาทีครับ เดี๋ยวถ้ามันเดือดผมจะให้ดูอีกทีนึงครับ ครับผมหลังจากที่ต้มตุ๋นกระดูกมาสัก นี่ครับ ยี่สิบนาทีนะครับ น้ำซุปกระดูกมันออกแล้วก็หมูมันก็เริ่มเปื่อยแล้วครับเมื่อกี้ผมใส่มะเขือเทศลงไป สองสามลูกนะครับ เพื่อรสชาติจะออกเปรี้ยวๆนิดนึงเพราะไอ้ต้นผักนี้มันฝาดครับนี่ครับเปื่อยครับ ก็เอาผักของเราที่เตรียมไว้ใส่เลยครับ แกงผักเหือกนะครับ แกงผักเหือก ครับ ผักใส่เลย ครับ ของกินเมืองแน่นอนครับ มันเป็น ต้นไม้ตามฤดูกาลนะครับ มันยอดมันกำลังผลิผลิดอกเนี่ยครับ หลังจากฤดูใบไม้ร่วงเสร็จก็ มันก็มันใบมันร่วงหมดแล้วมันก็จะออกใหม่ยอดมันนะครับยอดอ่อนมันครับตัวนี้อร่อย ของกินคนเมืองครับ บางที่เขาบอกว่ากินอะไรผักแต่มันก็อร่อยตาม ตามภาษาคนต่างจังหวัดนะครับบ้านผมนี่ เดี๋ยวอีกหน่อย เอ่อเขามันจะมีบางทีเขาก็ไปยำก็มีนะครับยำผักเหือก เขาก็เอาไป เอาไปนึ่งมัดมัดมัดเอาไปนึ่ง นึ่งเสร็จก็เอาฟิตไว้เขาก็จะเอามาขายตลอดทั้งปีครับตามตามร้านอาหารนะครับ ร้านอาหารดังๆในเชียงรายนี่มีขายครับ ยำผักเหือกครับแต่ว่าแกงสดนี่มันจะมี แนะนำเอาเอาใบสดจะอร่อยกว่าที่นึ่งมันครับอ่ะเดี๋ยวก็ ต้มไปอีกประมาณห้านาทีครับ มันก็เป็นอันเสร็จพิธีเดี๋ยวผมชิมให้ดูถ้าอร่อยนะครับ ครับก็เป็นอันเสร็จพิธีครับ สุกมากสุกน้อยตามใจคนชอบนะครับ ใคร นี่ครับ แกงผักเหือกครับแกงเมืองๆครับ เดี๋ยวผมตักนะครับตักแล้วไปจิ้มกันดูนะครับ ก็ วดนี่ครับ แกงผักเหือก กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆครับตักเลยครับ สุกมากก็แล้วแต่คนชอบนะครับผมชอบของผมสไตล์นี้ครับ ครับ แกงเมืองเมืองอาหารเหนือๆครับ ครับ อ่านี่ครับ เดี๋ยวพาไปชิมเลยครับ ครับก็ไปอันเสร็จพิธีครับข้าวเหนียวร้อนๆนะครับกินกับ แกงผักเหือกนะครับก็มีนึ่งผักแล้วก็น้ำพริกนะครับ นี่ครับแกงผักเหือก แล้วก็มีผักนึ่งกินกับน้ำพริก น้ำพริกนรกปลาย่างครับ เดี๋ยวผมชิมอันนี้ให้ดู แกงผักเหือกครับเวลากินกับข้าวเหนียวนะครับ ผมว่ามันพอดีนะถ้าบางที่เขา มีคนแก่หน่อยเขาก็เอาสุกกว่านี้อีกนิดนึง แต่นี่พอดีเคี้ยวกรุบๆดีครับ รสชาติจะออกฝาดๆเปรี้ยวๆฝาดๆนะครับ แต่หวานน้ำซุปกระดูกมันก็จะอร่อย ครับกินข้าวเหนียวร้อนๆนะครับ อืม ครับ อืมอร่อย แล้วก็ มีน้ำพริกนรก สไตล์คนเหนือครับ ข้าวเหนียวจ้ำเลย คำใหญ่ๆหน่อย กินกับผักลวก มะเขือพวกนี้ครับ แกงผักเหือก ตำแต่ครับ เชียงรายอากาศเริ่มหนาวแล้วนะครับอุณหภูมิลดลงมานะครับ ผักเหือก กินกับมะเขือ ครับก็ เดี๋ยวเด่นก็ขอตัวชิมต่อเลยนะครับพอดีเดี๋ยวต้องมาทำงานต่อนะครับ ครับ แกงผักเหือกครับ คนเหนือก็ที่อยู่ต่างประเทศอยู่ต่างจังหวัดก็ คิดถึงก็ไปหาตามตลาดใหญ่ๆน่าจะมีอยู่นะครับ สดๆนะครับ ครับของกินเมืองๆครับ โอเคนะครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ พามาทำแกงผักเหือกครับ